ผู้หนึ่งได้สะดุดหกล้มอยู่ข้างทาง พิมพรรีบเข้าไปช่วยและพาหญิงชรากลับบ้าน หญิงชราประทับใจในความเมตตาของพิมพร และก่อนจากไปนางได้ยื่นจี้ทองคำให้เธอ จี้นี้จะนำพาเจ้าไปสู่ชะตากรรมใหม่ ดูแลมันให้ดีเถิด พิมพรรับไว้โดยไม่รู้เลยว่านี่คือจี้ที่เป็นสัญลักษณ์ของตระกูลเศรษฐีใหญ่ในเมือง วันต่อมามีขบวนเกี้ยวหรูหรามาหยุดหน้ากระท่อมของเธอ ทหารและข้าราชบริพารก้าวลงมา และชายสูงวัยผู้หนึ่งก้าวเข้ามา จี้นี้เป็นของลูกสาวที่ข้าทำหายไปเมื่อ10 ปีก่อน พิมพรตกตะลึงก่อนที่เศรษฐีใหญ่จะเล่าว่าลูกสาวของเขาหายตัวไปตั้งแต่ยังเด็ก และจี้ทองคำนี้เป็นเครื่องหมายประจำตระกูล เมื่อพิมพรนำจี้ออกมาแสดง เศรษฐีก็มั่นใจว่าเธอคือลูกสาวที่แท้จริงของเขา พิมพรย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์หรู ได้รับทุกสิ่งที่เธอไม่เคยมี ทั้งเสื้อผ้างามๆ อาหารเลิศรส และข้ารับใช้ที่คอยปฏิบัติรับใช้เธอ เธอเคยลำบากมาก่อน แต่ตอนนี้เธอเป็นลูกสาวเศรษฐี เมื่อไม่นานพิมพรก็เริ่มหลงระเริง เธอใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อของแพงๆ แจกงานเลี้ยงทุกคืน และเลิกสนใจงานของครอบครัว ข้าเป็นลูกเศรษฐี ข้าจะทำอะไรก็ได้ เธอใช้เงินไปกับสิ่งไร้สาระโดยไม่ฟังคำเตือนของพ่อจนในที่สุด ธุรกิจของครอบครัวเริ่มประสบปัญหาหนัก วันหนึ่งเศรษฐีผู้เป็นพ่อของเธอล้มป่วยหนัก ธุรกิจของเธอล้มละลายสลายไป เพราะพิมพรใช้เงินเกินตัวจนเป็นหนี้สินล้นพ้น เจ้าหนี้พากันมายึดทรัพย์สินคฤหาสน์ที่เคยหรูหราถูกขายทอดตลาด พิมพรต้องกลับไปอยู่ในกระท่อมเล็กๆเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เธอไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว พิมพรต้องกลับมาหางานทำและเริ่มเรียนรู้ถึงคุณค่าของเงินอีกครั้ง เธอใช้เวลาหลายปีทำงานหนักเหมือนในอดีต ค่อยๆเก็บหอมรอมริบและช่วยเหลือชาวบ้านที่เคยลำบากเหมือนเธอ เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มให้ความไว้วางใจเธอ และเธอสามารถสร้างธุรกิจเล็กๆขึ้นมาใหม่ได้ ข้าจะไม่ทำผิดซ้ำอีก ข้าจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และช่วยเหลือผู้อื่น ในที่สุดพิมพรกลายเป็นหญิงที่เข้มแข็ง และแม้เธอจะไม่ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อน แต่เธอก็มีชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเดิม ค่ะนิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ